โอเค พอล้มเสร็จปุ๊บมันก็ดูดยานลบเข้าไปอ้อยานลบดูดเข้าไปแล้วชิบหายแล้ว มันเป็นแผนนะ มันเป็นแผนของเราที่จะเข้าไปในลูกตา ดูด มาเยี่ยม ดูดกูเข้าไป เจ้าน่ะได้ตายไปแล้วรู้ไหม
お前はもう死んでいる。何？
โฟตอน เอสรวบรวมรังแคไว้ที่หนังศีรษะแล้วก็จริงเลยปล่อยเหา เออ เออ ทีมใคร เฮ้ยเอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ultraman Fighting Evolution 3 ใน part ที่ สิบสอง กันเข้าไปแล้วนะฮะ แต่ก่อนจะไปเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเป็นเนื้อเรื่องของอุลตร้าแมนนี่นะฮะ ไกอานะฮะ เพราะว่ามีน้องขอมา ส่วนไอ้ดาร์คอุลตร้าแมนมันยังไม่ได้ปลดล็อกนะฮะ ultraman gaia วันนี้เสนอตอนอุลตร้าแมนไกอาปะทะกับกัสคิว
山中に謎の巨大な目が出現した。
ไอเนื้อเรื่องตัวนี้ผมก็ไม่เคยดูนะฮะ
戦闘機のミサイルを吸収し、目は謎のまま消えてしまった。
น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดที่มาจากพื้นดินเลย <laughs> หรือเปล่าผมก็ไม่รู้
数日後、体を持った怪獣ガンキューとして謎の目は再び現れた。
ถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกเอาไปได้นะ นั่งนั่ง
潜伏していた間、
มานั่งอยู่บนไอ้
吸収したミサイルで体を形作っていたのだ。ガンキューを倒せ。
ท่อจ่ายน้ำมัน จงเอาชนะกัสคิวให้ได้ มาสัตว์ประหลาดลูกตาในที่สุดก็ได้เจอกัน ในหมวดเนื้อเรื่องนี่ก่อนจะได้มาเล่น <laughs> โคตรนานเลยครับ ปะทะกับสัตว์ประหลาดกัสคิวอุลตร้าแมนไกอา อ่ะยิ้มยิ้ม เจออุลตร้าแมนที่กูไม่เคยเล่นมาก่อนอุลตร้าแมนไกอา ย่า จัด จัด เออ บับโอ้โห ยังไงก็รู้สึกว่าน่าจะเก่งกว่าเอสโรบอทรอบที่แล้วนะ เตะเตะเตะเอ้ยท่านี้ได้อยู่ดีกว่า อืม โอ้ยโอ้ยเอ้ยได้อยู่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 ย่า ถีบเออได้อยู่ได้อยู่ไอ้ตัวเนี้ย น่าจะได้แค่นี้นะย่า อึบ ปล่อยลำแสงย่า ไม่รู้ว่าท่าลำแสงนี่ชื่อท่าอะไรนะ แล้วก็ยังไงโอ้โอ้ โอ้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  โอ้เออเตะ เตะโอ้ โอ้ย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 แม่งหมัดแม่งหมุนเออทุบหัว โอ้ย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  เตะ ปัดอ่ะปะ ถีบโอ้ ท่ามาเล่นไงวะเนี่ยตัวเนี้ยโอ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 ้ย เออ น่าจะกันไม่ได้นะกันได้ไหมเนี่ยโอ้อ้าว เรียบร้อย เออ เข้าไปในตาอ้าว โอ้ ตกมาในโลกแห่งภาพมายาแล้วอ้า โอ้ นี่ไงนี่ไง โอ้ได้ปะเนี่ย อึ๊บ ย่าเฮ้ยไม่เท่าไหร่ดีกว่า เออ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  เฮ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไงกิ้งกิ้ง ย่า ย่า กิ้งใส่ แล้วก็เออ เออกิ้ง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 ใส่แล้วก็ย่า <laughs> อ้าวจะตายแล้วนะ เอออ้าวกิ้งใส่แล้วก็ ย่า อ้าว
นิ่งเลย
เรียบร้อย ชวด อ๋อ
ミッション成功。
ตัวแตกเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้เงื่อนไขในการผ่านอ้าววัด ได้เอง โอ้ อ้าวแล้วปลดล็อกด่านมาด้วยฮะ ไหนดูซิว่ามันคือด่านอะไร โอ้แล้วก็ปลดล็อก อีกด่านมาแล้วโอ้ด่านอะไรอ่ะ มีเลขสิบอยู่นะฮะ แล้วก็ปลดล็อกโอ้โหปลดล็อกทุกด่านเลย <laughs> ปลดล็อกทุกด่านเลยนะครับ โอ้เฮ้ยปลดล็อกดาด้าด้วย <laughs> ดาดา ดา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  ปลดล็อกดาด้ามันละชื่อเหมือนรองเท้าแตะเลยฮะไหนดูซิว่ามีด่านอะไรบ้าง นะครับ อ๋อนี่มีดาด้าแล้วก็มีด่านสิบสัตว์ประหลาดแล้วก็มีสู้กับเอ่อไกอาปะทะกับอากูนะฮะ โอเคแล้วส่วนโหมดที่เหลือเดี๋ยวค่อยเล่น นะครับเอาอันนี้ให้ผ่านก่อน ไอ้เงื่อนไขที่เข้าไปในลูกตาน่าจะใช่แล้วนะฮะหนึ่งแต่ว่าอีกเงื่อนไขหนึ่งอ่ะผมก็ต้องหาก่อนนะครับว่ามันคืออะไร มา กัสคิว ช่า รอบที่สอง เออ ไอซีรีส์ของไกอาที่ผมก็ไม่ค่อยได้ดูนะ ก็ได้ดูอยู่แค่ไม่กี่ตอนนะ ตอนเด็กนี่มีแผ่นซีดีแล้วก็ดูวนๆไปนะ อืม เออ เตะ เอ้ย ดูวนไปได้รอบที่ร้านได้อุลตร้าแมนไกอาเนี่ยส่วนใหญ่ฟังแต่ฟังแต่เพลงนะ <laughs> จ้าถ้าขจัดรังแค โคตรเจ็บโคตรเจ็บ อีขีมาเด นาเด อีขีมาเดหยอกหยอก เออโอ้ท่าอะไรนะ ปัด ปัดรังควาน รู้สึกว่าเราจะต้องให้มันล่อบ้างแล้ว <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ผ่านเงื่อนไขนะ อ๋อเงื่อนไขคือนี่หรือเปล่า โอ้โอ้โอ้นี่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  เงื่อนไขเงื่อนไข โอ้ อ้อ อ้อ โอ้ย ไม่เข้าไปในตาแล้วเออ มามามา อ้าว โอเค โอเคที่เหลือเราจะต้องเข้าไปช่วยเครื่องบินนะฮะเครื่องบินที่อยู่ในตาของมัน ใช่ไหม ถ้าตามเนื้อเรื่องที่ดูมาผ่านๆนี้น่าจะคร่าวๆประมาณเนี้ย นะครับ เอาวะ สักทีดิ สักทีดิเฮ้ยเออ ทันปะเนี่ย ดูแล้วดูแล้วดู เออดูดกูดันกันได้อีกอ่า <laughs> โอเค ดีนะ มาแล้วเราก็เข้ามาในตาของเจ้ากัสคิวเรียบร้อยแล้ว ไอตอนเด็กนี่โคตรน่ากลัวไอฉากเนี้ย อืม อืม อืมกิ้ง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 ใส่กิ้งใส่ ต่อยเออ มา อึ๊บกิ้งใส่กิ้งใส่อึ๊บต่อยเออเข้าลูกตาแล้วเข้ามันจะหมดเวลาแล้ว ทันไหมเนี่ย ไม่ทันแน่เลยครับ กิ้ง ปั๊บ อืม ปับ ฮึบปับ โอ้ มันน่าจะให้ไม่ไม่เกินหนึ่งนาทีสามสิบวิ นะครับอืมระเบิดไปดี
ミッション成功。
เพียงแค่แกดูดฉันเข้าไปในลูกตา แกก็ตายไปแล้ว อ๋อ วัด
Five minutes later.
อ้าว <laughs> เมื่อกี้มี ข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะด่านยังอยู่ครบปะเนี่ย โอเคยังอยู่ครบนะครับ เมื่อกี้นี่คือผมบินออกมาจากตากัสคิวแล้วมันก็ค้างไปเลยนะฮะไม่รู้ทำไมโอเคมาเล่นใหม่ก็ได้นะครับเมื่อกี้ก็ไม่รู้เลยว่าได้เกรดอะไร รอบที่สามนะฮะ แล้วรอบเมื่อกี้ค้างนี่นับไหม <laughs> นับไหม มา โอเค มาถึงรู้เงื่อนไขก่อนแล้วเรียกยานรบก่อนเลยฮะยานรบ แล้วเราก็ต้องล้มใช่ไหมล้มหนึ่งที โอเคตีมาตีมา อ๋อล้ม อ่า โอเค พอล้มเสร็จปุ๊บมันก็ดูดยานรบเข้าไปอ๋อยานรบดูดเข้าไปแล้วชิบหายแล้ว อ่าแล้วก็เข้าอยู่ในหัวโตๆของไอ้นี่เรียบร้อยแล้วนะ ไอ้การคิว ปล่อยยานรบออกมา ปล่อยยานรบออกมา อ่ะตีมา เออ รู้สึกว่ามันไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ใช่ไหม ไม่ต้องใช้ท่าอะไรโจมตีมันก็ได้นะฮะ เออนั่นแหละนั่นแหละมา ไม่กันด้วยเอาดิ มันเป็นแผนนะมันเป็นแผนของเราที่จะเข้าไปในลูกตา ดูด มาเยี่ยมดูดกูเข้าไป แค่มึงดูดกูเข้าไปก็ตายไปแล้วนะฮะ เจ้าน่ะได้ตายไปแล้วรู้ไหม
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
เจ้ากัสคิว อ่า หมุนใส่ เฮ้ย ท่าโคตรเท่อะแหม แหม อืม หมุนใส่เออแล้วก็เป็นแอนิเมชัน cancel ต่อย เอออ้าวรอบนี้ได้ฟรี ได้ฟรีเอ๊บอ้าว หมุนใส่ ชก รอบนี้น่าจะน่าจะได้นะฮะได้ได้ได้ชัวร์ ได้ชัวร์ได้ชัวร์ เออมากลิ่นมันมาแล้วกลิ่นกลิ่นตัวตึกมาแล้วอืมตาย แตก ชวด ออกไปจากลูกตาไปดีกว่าย่
何？
ミッション成功。
า เรียบร้อย นะครับ สวยงามจริงๆเลย อ๋อนี่ไงได้ S แล้วโอ้
ว้าวพระเจ้าเหลือจะเชื่อมากๆ
โอเคแล้วแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยนั่นก็คือ Battle Mode นั่นเองนะฮะอุลตร้าแมนในวันนี้ที่เราจะมาเล่นก็คืออุลตร้าแมนไกอานะฮะ โอเคอุลตร้าแมนไกอาอยู่ไหนเออเออนี่ไงโอเคแต่ก่อนอื่นที่ผมจะเล่นอุลตร้าแมนไกอานะก็ผมก็จะให้ดูก่อนนะเผื่อน้องๆคนไหนอยากจะให้ผมเล่นตัวไหนอีกที่ผมยังไม่ได้เล่นเนาะ ก็นี่ฮะคือสัตว์ประหลาดแล้วก็อุลตร้าแมนทั้งหมดที่ผมมี นะครับถ้าอยากจะให้เล่นตัวไหนก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ข้างล่างนะเดี๋ยวผมจะมาไล่เก็บให้นะฮะวันนี้เราเอาอุลตร้าแมนไกอาก่อน นะครับ ไปอุลตร้าแมนไกอามา ท่าก็มีอยู่สองท่ายังไม่ได้ปลดล็อกเลย นะฮะโอ้ อุลตร้าแมนตัวแรกเจอกับอุลตร้าแมนแจ๊บ แจ๊บ <laughs> มันชื่ออุลตร้าแมนทีก้าแล้วแต่ว่าผมชอบเรียกอุลตร้าแมนแจ๊บ ยอดมนุษย์ยักษ์ไกอา ไม่รู้เลยว่าร่างสนิทมันชื่ออะไรดูตั้งแต่เด็กยันโตนี่ยังไม่รู้จักชื่อมันเลยฮะ มา สู้ที่ด่านไอ้นี่เลยกอซ่ากอซ่าอะไรนะเตะเตะเตะโอ้ เตะเข้าไปนี่ไงนี่นี่นี่ไง ย่า เอ้ย เตะอือสวยสวย ท่าได้อยู่แล้วก็ท่าหมุนใช่ไหมหมุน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  <laughs> ท่าเหมือนไอ้นี่เลยฮะเอสคิลเลอร์เลย เตะเออชอบท่านี้จังเลย ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย เออรวบรวมรังแคปั๊บ ปั๊บ ชื่อท่าอะไรนะ ย่า เออไม่รู้ว่าชื่อท่าอะไรแต่แรงมาก นะครับ อ่าโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เออ มันชื่อท่าอะไรครับคอมเมนต์บอกหน่อยนะ คอมเมนต์บอกได้นะครับไม่ท่านั้นอ่ะ อ่าผมจะใช้ทั้งสองท่าละอ้าวอ้าว เพลงขึ้นแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ยเตะ ยายายา อืมปลายตีน มารอบนี้ก็อ้าวทัน ปึ๊บ อ่า ย่า แปะ เออ มารวมพลัง รวบรวมลังแค ยา หา จ้า แปะ
A few moments later.
โอเค ผมไปค้นชื่อท่ามาแล้ว <laughs> มันชื่อท่า Photon Edge นะฮะ กับเอ่อ Quantum Stream นะครับสองท่าที่ผมมีในตอนเนี้ย ยอดมนุษย์หุ่นยนต์เอ้ยไม่ใช่ยอดหุ่นยนต์จิงโจ้ <laughs> ไม่ใช่ยอดมนุษย์นะฮะ เป็นหุ่นยนต์เฉยๆ มากูรู้ชื่อท่าแล้วทำให้กูแข็งแกร่งขึ้น อืม อืมรอบนี้ไม่เหมือนในอุลตร้าแมนเอทนะ อุลตร้าแมนเอสนี่โอ้โหแม่งเล่นโคตรยากเลยครับอะไรมึง อะไรมึงอุ้ยอุ้ย ท่าโอ้โหท่าเตะโคตรโกงอ่ะ อายา แรงจัดนะเออมา Quantum Stream อืมไม่ใช่ Burst Stream แต่เป็น Quantum Stream นะ ต่อย เตะเตะนี่ไงนี่ไงนี่ไงอุ้ย อันนี้ท่าอะไรหัวโขกอ๋อท่าเหมือนทาโร่เลยฮะ <laughs> เหมือนทาโร่เลยเหมือนตรงไหนวะเนี่ย ถ้าทาโร่มีเขานะอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนมีเขา อืม เอออ้าวรอบนี้กูเล่นบนฟ้านะ อายา อาถีบจับมามานี่จับอันนี้ท่าอะไรเอ่ย อายาอุ้ย อุ้ยโคตรเท่อะไปนู่นนี่ไงนี่ไง อ้าวลืมลืม โอ้โห เผินไป ชิบหายละ อ้อ อ้อกันโอ้โหสี่ห้าปุ่ม ลืมไปลืมไปอื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกยานก่อนเรียกยานแม่ก่อนเตะปรับปรับ ตับ โอ้ท่ามันลีลาเหมือนกันนะเนี่ยไอตัวเนี้ย ไกอาเนี่ยฮะ ป้าบนี่หลังแหวนด้วยเออ หลังแหวนอืม หลังแหวนอ้าวอะไรมึงอุ้ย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  อุ้ยเกินไปเกินไป โอ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วอืมมานี่ เออ เอาเอาเอาเออ เจอกู อา พลังรวบรวมรังแค่ โฟตอน เอช จ้า อืม แรงมากแรงมาก นะครับโคตรแรงเลยฮะไอ้ท่าโฟตอนเอทเนี่ย โดนทีเดียวครึ่งหลอด นะฮะเป็นท่าที่แรงที่สุดของไกอาละอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนเฉยๆ เป็นอุลตร้าแมนที่ อยู่ในซีรีส์ของอุลตร้าแมนไรซิ่งเลยนี่นะไอ้ตัวนี้โคตรเท่เลยฮะ ใครยังไม่ได้ดูแนะนำแนะนำให้ไปดูนะฮะโคตรมันเลยฮะอุลตร้าแมนไรซิ่งเนี่ย อุ๊ เออ ปรับปรับปรับอะไรอะไรในซีรีส์อืม ในซีรีส์ผม เอฟ ซี คุณเลยนะอืมชิงติ่งเข้าไปหน่อยโอ้ แย่แล้วแย่แล้ว ปั่นโอ้ย โอ้ย ฮึบกิ้งหลบมานี่อ้าว จับ อ้าวรอบนี้ไม่ได้ รอบแรกรอบแรกรอดรอบนี้ไม่รอดแล้วล่ะเฮ้ยไม่ทันโอเค ยังทันอยู่นะ Quantum Stream โอ้ Ultra Barrier อ่ะเรียบร้อย อืมเขกะโหลกโอ้ย เออเออเอออุ้ย อุ้ย ทีบ ผมชอบจังเลยไอ้ท่าเนี่ย มันหน่วงจังหวะโอ้ มันชอบ Ultra Slash เชื่อผม Ultra Slash ชัวร์นาน ไม่ได้แดกหรอกชวักตีไง อุ้ย เริ่มเล่นบ่อยเข้าก็เริ่มรู้ทันนะฮะ เฮ้ยมัน เฮ้ย เก่งจัง อย่าอุ้ย ไกอาไกอาไกอาสแลช โอ้โห พอแล้วบ้างพอแล้วบ้าง ไกอาสแลช ไกอาสแลชอ้าวหมด อืมอะไรมึงใช้จะมากเกินไปแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย สมแล้วนะที่เป็นต้นตำรับ ต้นตำรับอร่อยจริงๆอ๋อ อร่อยจริงๆนี่ไงอุ้ย เฮ้ย ยังใช้ได้อีกเหรอ เบเซียมรอบนี้โอ้อุลตร้าสแลชอีกแล้ว อ๋อ
ขยี้
บางรอบนี่มันเก่งนี่มันก็เก่งชิบหายนะ ทำไมมันถึงเก่งแบบไม่ประยับประยังอย่างนี้วะเนี่ย อืมเอ้ยอะไรเออ มันเก่งเกินไปอ่ะบางรอบอ่ะ นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เกมนี้นี่มันทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น จับเออ จับมานี่ จับหมุนตัวกอดหน่อยอือที่รักอืมที่รัก รักด้วยความรุนแรง เอออุ้ยโอ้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 โหเกรดขึ้นแบบบึบปับบึบปับเลยแย่แล้วครับแย่แล้ว มา โอ้ย มันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะถีบหน้าเขาให้มา โฟตอน เอช รวบรวมรังแค เอาไว้ที่หนังศีรษะแล้วก็ ยิงใส่เลยอุลตร้าแมนไกอาเป็นโรครังแค <laughs> เอ้ย อืม คิดในแง่ดีอย่างน้อยเราก็ ผ่าน Ace Robot มาแล้วนะ Ace Robot นี่มันกระจอกชิบหายแล้ว เออโขกหัวต่อยอุ้ย เอ้ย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 อ๋อ อุลตร้าสแลช ชัว ชัวน่าไง อืมชวบชวบ ชวบเหยียบหน้าเขาให้ วะ ทันหรือเปล่าอ้าวทัน มา ควอนตัมสตรีม เฮ้ย เกินไปนะ นี่อุลตร้าแมนหรือเซตตอนเนี่ยทำไมมันเก่งจัง เออ สับโอ๊ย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  เออเออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ต่อยต่อย ต่อยสับอืม เออรอบนี้มึงต้องกันไม่ได้ มึงกันได้รอบเดียวแล้วเพราะฉะนั้นรอบนี้ถ้ามึงกันได้อีกมึงโกงกูแล้วอ้าโฟตอนเอช เอาไปแดก อืมรอบนี้มึงกันไม่ได้แล้วอ้าว เพลงกูขึ้นแล้ว โอ้ย ไอ้ท่านี้มันท่าอะไรโอ้ย อ๋อ ลาเลียสลาเลียส เป็นท่าลาเลียสนะฮะ อึ๊บสับหลังหัวเอ้ย นี่ไง มาดิจับ ทุ่มก็ให้ มาดิหมุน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  โอ้ยโอ้ย หมุน ปิดฉากอย่างเท่ๆ ด้วยท่าต้นตำรับ ควอนตัม ดรีมอ่า อืม ถ้าเกิดว่าผมไม่รู้จักชื่อท่ามันนะผมก็จะเรียกว่าสเปเซียมมาเอาดิ <laughs> ไอ้ท่าไหนที่มันปล่อยแสงผมเรียกสเปเซียมหมดอะนะครับ โอเคตัวต่อไปอ่า <laughs> อ่า โจทย์เก่า โจทย์เก่ากูแค้นมึงมานานแล้ว part ที่แล้วมึงเก่งมากนะเออเก่งมากนะ มา มาอืมนี่ไงนี่ไงนี่ไงอุ้ย เฮ้ยเป็นแค่เป็นแค่หุ่นซ้อมรบ โอ้ยเป็นแค่หุ่นซ้อมรบ อืมเป็นแค่หุ่นซ้อมรบอย่าได้หือ โอเคยังทัน โฟตอน เอชรวบรวมรังแคไว้ที่หนังศีรษะแล้วก็ยิงเลยปล่อยเหา ปล่อยเหา อุลตร้าแมนไกอานี่เป็นอุลตร้าแมนมีเหานะเออ โอ้ย นี่แน่เขกหัว สับ โอ้ยเออ ไอ้ท่าไอ้ท่าต่อยๆมันกดกดเลยนะ อ๋อนี่นี่กดเฉยๆจะโอ้ย มันชักจะมากเกินไปแล้วเป็นแค่หุ่นกระป๋องแท้ๆตาย ควอนตัมสตรีม เออ burst stream แห่งการทำลายล้างนี่แน่ เรียบร้อย ถ้ามันระเบิดอย่างนี้น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดนะ จับ สำเร็จแล้วและแล้วดาวดวงนี้ก็เป็นของกู ศึกชิงดาวโอ้ กัสกิลตัวสุดท้ายแล้วหรือเปล่า Ultraman Gaia เนี่ยมันมีเวอร์ชั่นสองด้วยนะใช่ไหมเขาเรียกว่า Supreme Supreme Version นะ ถ้าเป็น Ultraman Gaia ที่มีแถบดำๆอะ รอบ Color Timer นะโคตรเท่ เตะเออ อืมเออ ผมอยากจะลองหาเสาแถวนี้มาปักใส่ตากัสคิวดู <laughs> ถ้าบอดขึ้นมานี่มันน่าจะจบเหเลยนะชีวิตมันอะ อืม เตะอ้าวอะไรอะไร ตบหัว หมุนตัวตบหัวหมุนตัวตบหัวยืนเฉยๆทำไม อ้าวอ้าวยืนเฉยๆ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย กิ้งใส่กิ้งใส่ โอ้ จิบหายละ เฮ้ย เออโอ้โหแม่งบังจอมาเลยทุบทุบอืม แล้วก็กระโดดถีบ อยากเว้ย เฮ้ยยังไม่ถึงอืมยังไม่ถึง เจอ ถ้ารวบรวมรังแคไว้ที่หนังศีรษะ โฟตอนเอส อุลตร้าแมนไกอาเป็นเหาเอาไปแดก เออ แล้วก็เรียกเรียกยาลบเรียกยาลบ เดี๋ยวไม่ได้เรียกนะฮะแมว จะบอกว่าอุลตร้าแมนไกอาเนี่ยซีรีส์ของมันเป็นซีรีส์ที่ยาลบมันเท่เท่มากเลยอะ เออ มามามา เฮ้ย คิดถูกปะเนี่ย คิดถูกปะเนี่ยที่ เออมานี่บังจออีกสักทีนึงเออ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  ต้องจกตาอะไรอย่างเงี้ยจับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยแต่ท่ามันไม่ค่อยเจ็บนะมีอยู่สองปุ่มไม่สี่เหลี่ยมก็โอโอ เออให้มันได้อย่างนี้ ไม่ได้แดกนะอะไรมึงอะไรมึงอืมอะไรมึงเฮ้ย เฮ้ย <laughs> มันเขี่ยตีน อือ นี่ไงเราโอ๊ย นี่ไงเราโอ้ โอ้ จับโอ้ เก่งจัง จับมานี่ หมุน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 ไปนู่น อ๋อไม่ทันนะ ไม่ใช่ไม่ทันหรอกผมไม่ยอมกดอืมขึ้นไปขึ้นไปไหน มาแล้วก็ไกอาสแลช ห้ามยิงช้านะโอ้ เมื่อกี้โอรอบนี้ต้องสี่เหลี่ยม ชัวร์ <laughs> เสียฟอร์มหมด ปล่อยกู ปล่อยกูได้แล้ว เออ โอ้โห ขึ้นหนึ่งที อย่านะ เออ เออ ทีมใคร วะ Quantum Stream Burst Stream เออ Star Burst Stream กระจายเป็นชิ้นๆ และปั๊มน้ำมันก็เป็นของกูแล้ว เท่านี้ โลกก็มีพลังงานน้ำมันใช้อย่างยั่งยืน โอ้ แล้วปลดล็อกด่านด้วย โอ้ ด่านอะไรอะด่านใหม่ ไม่เคยเจอนะฮะ ปลดล็อกอะไร โอ้ ปลดล็อกท่าด้วยฮะ เยี่ยมไปเลย โอเค ไหนมาดูซิว่าเราปลดล็อกท่าอะไรมา อันนี้ก็เป็นโหมดแถมอีกนะฮะ มา เดี๋ยวผมแถมให้ตัวหนึ่งนะครับ ดูซิท่าอะไร เอ่อ เป็นท่านี้นะฮะ โอ้ ท่าอะไรเอ่ย ไหน มันเป็นท่า เอ่อ ท่าปุ่ม ดีนะฮะ ปุ่มสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม จำเอาไว้ เอาล่ะ ไหนมาดูซิว่าได้ท่าอะไรมา นะฮะ ท่าสี่เหลี่ยม เป็น ultraman gaia แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวอะไรดี ตัวอะไรดี เอ๊ะ แต่ผมอยากเห็นตัวเนี้ย Dada นะ ไหนๆก็ปลดล็อกมาแล้ว ไหนลองซะหน่อยดีกว่า Dada ทำอะไรได้ ฮะ เจ้า Dada แล้วก็ด่านที่จะเอามาเล่น ก็จะเป็นด่าน อ๋อ ด่านใหม่เลย โอเค มา ไหนๆก็ปลดล็อกมาแล้ว จะได้ดูสภาพแวดล้อมด้วยเนาะว่ามันเป็นยังไง แล้ว Dada มีอยู่ท่าเดียว <laughs> วาย Dada แต่ Dada หัวโคตรโตอะนะครับ โตๆอย่างนี้นี่หัวนี่น่าจะฉลาด ต้องเป็นสัตว์ประหลาดที่ฉลาดมากแน่ๆเลย มึงคิดจะมาสู้กับไกอาเหรอฮะ อ่ะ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 ดีใจ ดีใจ ดีใจอะไร อุ้ย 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 อะไรอะ ท่าอะไรอะ โอ้ย โอ้ย ท่ามันมีมจังวะ ท่ามันมีมจังวะ อะไรเฮ้อ อะไรเฮ้อ เฮ้อ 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 อุ้ย อุ้ย มันมี <laughs> เอาปืนตีด้วย อะไรมึง มานี่ก่อนหน่อย อือย่า ท่าสี่เหลี่ยมใช่ไหม สี่เหลี่ยม ปึ๊บ ปับ อ๋อ อ๋อ ท่านี้ ไก่อาพิศาจนี่แช่เย็น โอ้ เบาชิบหายเลย ไม่โคตรเบาเลยครับ ไม่เอา ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ท่าไม่ผ่านนะ เออ อืม จับ มานี่ จับ กอด อุ้ม มา ลุกขึ้นมา จับ จับ โอ้ แต่อยากเห็นจังว่าท่าดาด้า ท่าโจมตีมันคืออะไร โอ้ย โอ้ย ไม่น่าพูดเลย ไม่น่าพูดเลย กัน โอ้โห สี่ปุ่ม สี่ปุ่ม โอ้ อ้าว อ๋อ ยิงปืนลำแสงนะ ท่ามันดูงี่เง่าจังเลยอ่ะ อุ๊ย ท่ามันดูงี่เง่าก็จริงนะแต่ว่ามันตีไกลมากเลยดาด้าเนี่ยมาดิมาดิมาดิ ไปนู่นนี่ไงนี่ไง ต้องเจอท่านี้แรงกว่ากันเยอะนี่เดี๋ยวกูจะสอนให้ รวบรวมรังแค ปันต้อมเอส นี่ไง อืม รับเหาจากหนังศีรษะกูไป เฮ้ยเฮ้ยไออะไรอะ เฮ้ยอะไรอะทำไม อะไรมันยิงลงมาจากท้องฟ้าวะนะ โอ้ ดาด้าจิ๋ว ถีบ ถีบโอ้ โอ้จับจับจับโอ้จับ มานี่ อืม มันพังได้ไหมนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยชิบหายละ ชิบหายละ โอ้สามเหลี่ยม โดนไหนดู damage สิโอ้โห damage ขี้หมามาก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแล้วทำไมเราตัวเล็กอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่คือ โอ้โห พอตัวเล็กก็โดนเหยียบโคตรเจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาดิ เหวี่ยงเอ้ยไปนู่นอืมจะได้รู้ไปเลย มา ปล่อยแสง ควอนตัมสตรีม ตาย เออ อ้าวแตก <laughs> ดาด้าก็มีพลังงานนิวเคลียร์ในตัวแล้วเนี่ย ก็แตกเฉยเลยฮะ โอเคถ้าไม่ผ่านนะฮะ โอเคก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับเกม Ultraman Fighting Evolution สาม ใน part ที่ สิบสอง นะฮะถ้าอยากให้ผมเล่นตัวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ข้างล่างนะเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ตามคิวเลยนะครับอุลตร้าแมนหรือว่าสัตว์ประหลาดก็ได้แต่ว่าขออย่าเป็นตัวที่มันยากเกินไปก็พอนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าอยากดูเดี๋ยวผมก็เล่นให้นะฮะโอเคนะครับถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะเอาล่ะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบายจ้าจ้าเน